เรียบร้อยครับ ก้อยแห้งขมขมคูณ3ครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้เมนูนะครับพี่น้อง ก้อยแห้งๆขมคูณ3ครับพี่น้องนะครับเป็นเมนูแบบบ้านๆเฮาอีกแล้วครับสายดิบครับ <laughs> นะครับ นี่ก็ได้ข้าวเหนียวมาห่อนๆที่เราเต็มติ๊บพี่น้องโอ้ยห่อนอีกแล้วแต่ว่ามื้อนี้สิบ่มีน้ำสดนะพี่น้องเด้อนะครับเป็นก้อยแห้งๆขมคูณ3เป็นหยังคือว่าขมคูณ3ครับพี่น้องก็ อันนี้ขมหนึ่งนะครับมะละขม มักเหลี่ยมไม้นะครับพี่น้องมักเหลี่ยมไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับเพกาแหละนะพี่น้องขม2นะครับอันนี้ขม3นะครับเขาเอิ้นว่าก้อยแห้งๆขม3ขมคูณ3ครับพี่น้อง <laughs> นะครับมาแซ่บๆนำกันนะครับมีผักซ้ำนี่แหละครับครับพี่น้อง เอา บักพริก ขมๆเลยมื้อนี้นะครับ ขอจัดเป็นสายดิบแล้วกันมื้อนี้พี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยหลายเด้อนะครับผู้ใดบ่กินดิบนะครับมื้อนี้ นะครับ มา จัดเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อนะครับ โอ้ ก้อยแบบแห้งๆพี่น้องบ่ได้ใส่เลือดแล้วก็เพี้ยบ่ได้ใส่ครับพี่น้องบ่ได้ใส่อันนี้เลย ใส่แบบแห้งๆปรุงเลยพี่น้องนะครับสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็อยู่ในบ้านนึงครับพี่น้อง <laughs> นะครับ อากาศมันร้อน หลังจากฝนถิ่มช่วง ไปหลายมื้อ ร้อนเลย <laughs> สูตรนี้ก้อยแห้งนะครับจะเป็น สับนะครับเอาเนื้อมาสับนะครับสับให้มันละเอียดนิดนึง ยำง่ายพี่น้อง <laughs> แซ่บ แก้มมะละ กับปลากิมไหม้ มะละกับผ้าพี่น้องเอาในมันออกมันขมหลาย ขมใส่กันเลยพี่น้อง <laughs> เทิงมะละเทิงเนื้อ ใส่บีกับใบขม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อFC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ ขอบคุณหลายพี่น้องเด้อนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ข้าวแห้ง <laughs> ข้าวแห้ง <laughs> เปิดไปต้นหลายบ่ข้าวแห้ง คำไม่ใหญ่กว่านะ <laughs> ตาสวด นี่แห้งกินแห้งเผ็ด นี่ขมคนละอย่างพี่น้อง ครับอันนี้ คนละอย่างเลย กินคำใหญ่ๆโผล่ๆพี่น้องเด้อ <laughs> เสียงมันจ่อหยังจ่อเฮ็ดเฮือน <laughs> บรรยากาศอยู่ในบ้าน บ่ฮู้ว่าบางหม่องเขาเอิ้นลาบเหนียวบ่จัง น่าจะเป็นลาบเหนียว <coughs> อยู่บ้านเขาเอิ้นลาบแห้ง <laughs> ไอ้ก้อยแห้ง บ่ใส่เพี้ยบ่ใส่เลือด เขานะ มันมีน้ำสดมีแต่แขนเขาเนาะ <laughs> แซ่บของแท้แล้วพี่น้อง มันนี่ดีหลายบ่มีมัน <laughs> ว่าสิสดพี่น้อง <laughs> บ่มีน้ำให้สด <laughs> ก็เลยบ่สด สดบ่ได้ สดก็เลยได้ตอนล่ะพี่น้อง ขมเขา <coughs> ขมเข้ากันดีครับพี่น้อง น่าจะมาชิม ผักเหี่ยวไปเลย แซ่บของแท้ มันคำมันใหญ่กว่ากูแล้วพี่น้องมันเบิดไว้ คำมันถ่ายพี่น้อง เบิดเลย ถาดตรงนี้นึง เยอะๆนิดนึง สามเฟือง ครับกะ เบิดเลยครับพี่น้อง ก้อยเนื้อแห้งๆขมคูณ3ครับพี่น้องกะเป็นเมนูบ้านเฮานะครับง่ายๆนะครับ ขมไม่ดีนะครับสม3อย่างขมทั้งเนื้อขมทั้งมะระแล้วก็ บักลีไหม้นะครับขมใส่กันเลย3อย่างเนาะแซ่บของแท้เลยครับพี่น้องนะครับ อ่ะจะไหนก็ ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ จะไหนก็ขอขอบคุณหลายนะพี่น้องเด้อโอ้ ผมดีใจหลายนะครับที่พี่น้องเขามารับชมและก็เขามาคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับนะครับที่เขามาคอมเมนต์นะครับผมก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกๆท่านนะครับพี่น้องนะครับ ขอฝากช่อง ฮ่องป่ง Channel ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อไว้พลาดคลิปต่อไป ช่องฮ่องป่งก็เป็นช่องน้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ